จากค่ายไปนานแล้ว แล้วก็เจนนี่อ่ะเชิญโฟนมา
นานเลย
live stream แล้วก็บังเอิญว่าน้องอ่ะเขาค่อนข้างมีปัญหาชีวิต ฉันก็เลยให้นางอ่ะกลับไปอยู่ในค่าย แล้วบังเอิญนะก็มีเรื่องราวต่างๆ จนตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ปั้นใครเพิ่ม แต่ก็ยังคงทำวงน้องโฟนก็เลยยังมาออกคอนเสิร์ต แล้วเมื่อกี้อ่ะโคตรภูมิใจเลย แล้วก็รู้สึกว่าโฟนอ่ะมีของ พี่ก็เลยบอกไปแล้วว่าถ้า2 ล้านใจเดี๋ยวพี่ทำเพลงใหม่ให้ปล่อยปีใหม่นี้เลย
ทำเพลงใหม่เลยนะครับ
ใช่ อยากทำปะ
อยากครับเพราะว่าเห็นบอกว่าพี่เจนว่าไม่ปั้นใครแล้ว
เออ แค่เหนื่อยอ่ะไม่ใช่อะไรเดี๋ยวพอดังแล้วมันก็มีปัญหากันอ่ะ แต่พี่ไม่มีผลประโยชน์อะไรนะ รับงานใด ๆ คือก็ปกติได้เลย ไม่ได้ทำค่ายแค่ทำเพลงใหม่ให้เฉยๆอยากทำไหมอุ้ย1.9 ล้านหัวใจ
ถ้าทุกคนช่วยก็ขอบคุณนะครับถ้าให้ผมได้ทำเพลงนะครับผมไม่ได้ทำเพลง
2 ล้านใจ จัดไป
ขอบคุณครับ
จัดไป ต้องเพลงช้าๆ ดึงอารมณ์แบบนี้แหละ เพลงช้าเนาะ
ครับ
พี่ว่าเสียงโฟนได้ ยินดีกับน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ยินดีกับน้อง ขายของทำหาตังค์ทำเพลงให้น้องก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนพี่ๆทุกคนที่กดใจนะครับพี่เจนเลยทำเพลงให้เลย
นี่ บางคนอ่ะ มองแต่แบบมุมแย่ๆของค่ายนี่ ผลผลิตที่ดีของค่ายก็มี ทน โฟน ไตเติ้ลอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบว่าก็ยังคงแบบมีความสามารถเยอะแล้วก็คนยังพูดถึงในทางที่ดีตลอดเนี่ย โฟนเนี่ยก็ไม่เคยมีข่าวเสียอะไรกับค่ายเลยเอาจริงๆอ่ะแอบคิดถึงตอนทำค่ายเนาะพี่คิดถึงอ่ะแล้วรุ่นโฟนอ่ะเป็นรุ่นที่แสบสุดและดังสุด
สนุกมากเลยตอนนั้น
สนุกมาก
คิดถึง
แสบสุดและดังสุดจำไอเบบอลได้ปะที่บอกมันจะล้างสระว่ายน้ำมันกลับบ้านคนแรกเลย
จำได้ ไอ้บอล
พี่เจนอย่าไล่ผมนะครับผมถ้าพี่เจนไล่ผมจะล้างสระว่ายน้ำอยู่ที่นี่มันกลับบ้านคนแรกเลยบอล
กลับมาคนแรกเลย
นู่นยูจินเอาอะไรมาให้
กิน บอลเหรอ
พี่โฟนร้องเพลงเหรอคะ ร้องเพลงคู่กันหน่อย เพลงอีสานคู่กันมีอะไรบ้างอ่ะ
ยังอีสานคู่กันเหรอครับ
อุ้ยทุกคนเดี๋ยวรอจะทำเพลงให้โฟนจริงๆ เพราะว่าเมื่อกี้ฟังแล้วแอบเสียดาย จริงๆเจนนี่อ่ะไม่ได้หวังอะไรเลยนะ ธุรกิจอะไรเราไม่ต้องการตรงนั้นแล้ว คือเราอ่ะขายของก็ได้แล้วออกคอนเสิร์ตหาตังค์ทำรายการก็โอเคละ อันนี้คือ ทำให้น้องไปลงในค่าย
ครับผมไม่คิดว่าจะได้ไม่คิดว่าเจจะทำให้อีก
โอ
เพราะว่าเราก็คุยกันเคลียร์ไปแล้ว
้ แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ปีหน้าปี67อ่ะรู้หรือยัง พี่อ่ะตั้งใจว่าอยากทำมากเลยนะ
อืม
อยากเอา Butterfly กลับมาโชว์ในที่นี่
อุ้ย
มันจะเป็นไปได้ปะวะ
ลองดูไหมครับ
ต้องถามน้องๆทั้งห้า
ต้องถามก่อนเพราะว่า
แต่โฟนอ่ะได้ขึ้นแน่นอน แล้วพี่จะทำโชว์โฟนให้เป็นศิลปินที่แบบว่า เป็นภาพจำได้เลยว่าชีวิตนี้กูขึ้นเวทีใหญ่แล้วอ่ะพี่จะทำงานใหญ่เลยแล้วพี่จะทำเองด้วยแล้วพี่จะแจกของที่ใหญ่ในงานด้วยให้คนมาดูเราเยอะๆดีปะ
ครับ ดีครับ
เป็นครั้งแรกเลย
มีแต่ดีกับดีครับ
ทนก็ต้องมาได้ขึ้น
ครับ
แต่พี่อะโคตรคิดถึงบัตเตอร์ฟลายกับ อะไรนะมินนี่กีตาร์ อยากให้มานะเว้ยคอนเสิร์ตใหญ่อะ พี่ว่ามันต้องน่าดูมากๆแน่ๆ ทุกคนว่าไง แล้วมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่หนูจัดเองแล้วก็มีส้มเจนกับชายูเป็นสปอนเซอร์หลัก
โอ้
ในงานอาจจะแจกรถก็ได้
อุ้ย
รถยนต์
ว้าย
1 คัน
<laughs> หนึ่งคัน อะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้สำหรับเจนนี่พี่เจนนี่ก้าวผ่านคำว่าผลประโยชน์มาเยอะมากแล้วพี่อะเนี่ยพี่ขายของเห็นไหมพี่ก็เห็นนะขายดีก็มีอยู่ได้แล้วอะไม่ต้องแบบว่าไปอะไรตรงนั้นแล้ว ทุกคนคิดว่าเจนนี่จะเอาบัตเตอร์ฟลายกลับมาขึ้นเวทีทั้ง5 คนได้ปะ พี่ทำได้ปะ
ผมว่ามีโอกาสเยอะด้วยซ้ำเพราะว่าทุกคนที่ออกไปก็
มันผ่านเรื่องราวไปแล้วอ่ะ
แต่พูดจริงๆนะทุกคนคิดถึง ตรงนี้มาก เพื่อนๆที่ออกไปเขาก็พูดกับผมมา
อยากกอดทุกคนมินนี่กีตาร์บัตเตอร์ฟลายทนโฟนไตเติ้ลอะไรเงี้ย
แทบทุกคนเลย
คือเจนนี่คิดว่า ก็จะลองชวนน้องดูแต่ถ้าน้องไม่อยากมาเราก็จะไม่บังคับจิตใจแต่เชื่อเถอะว่ามาดีที่สุดเพราะว่า
ครับ
เราเป็นเวทีใหญ่ครั้งแรกเลยนะจำได้ไหมตอนเราดังด้วยกันอ่ะเราออกคอนเสิร์ตเวทีเล็กๆอ่ะ
ใช่ครับ
แต่เนี้ยพี่จะทำให้มันยิ่งใหญ่เลยแล้วก็
เล็กๆรอเลยครับ
พี่จะจัด meeting ด้วย กลางวันอ่ะ แบบกินข้าวกันแข่งกีฬาสีเล่นเกมรับรางวัลกันกลางคืนโชว์คอนเสิร์ตแต่คอนเสิร์ตต้องใช้เวลาซ้อมเยอะเพราะว่าพี่ตั้งใจจะทำคอนเสิร์ตใหญ่
ครับ
เนาะ อยากจัดที่ไหนพี่ยังไม่รู้แต่พี่จะจัดภาคใต้ก่อนเป็นที่แรกฟลุกปาล์ม มีคนบอกว่าฟลุกปาล์มจะได้มาไหม พี่ยินดีนะฟลุกปาล์มจะมาหรือเปล่า
<laughs> ต้องรอติดตามนะครับ
พี่อ่ะ เจนนี่พูดเลยนะว่าตอนนี้หนูโตขึ้นมากที่หนูอ่ะมีทัศนคติที่ดีอย่างหนึ่งคือหนูอ่ะ ลืมทุกอย่างอดีตที่มันเลวร้ายหมดแล้ว หนูอ่ะอยากเริ่มต้นใหม่แต่สิ่งดีๆและอยากเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นในทุกวันอ่ะเราเป็นแม่คนแล้ว
ครับ
ฟลุกปาล์มก็มาได้ ถ้าน้องยินดีจะมาแต่น้องจะมาหรือเปล่า ใช่ไหม
ครับรอลุ้นกันดีกว่าครับ
รอลุ้นกันดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็จะชวนมา
ครับ
มินิกีตาร์ฟุกปาล์มแล้วก็ มีคนบอกว่าฟุกลี่ <laughs> อย่าน้องฟุกเขามีครอบครัวไปแล้วแล้วก็มีบัตเตอร์ฟลายมินิกีตาร์แล้วก็มีใครอีก
ครับบัตเตอร์ไฟ มีใครเหรอครับก็ โทนโฟนไตเติ้ล ใครอีก
มีน้องเปากิ่งการ ก็เดี๋ยว
แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่
พี่ได้หมด
ที่จริงก็ทุกคนเลยก็ได้แต่ต้องรอดูทุกคนอีกทีนึง
ก็ เอาเป็นว่าทุกคนแต่น้องจะมาหรือเปล่าก็แล้วแต่สะดวกใจ
ครับ
โซนภาคใต้อยากให้จัดที่ร้านยิวเดี่ยว <laughs> ร้านยิว คนอยู่ได้ประมาณ500คนแล้วหนูเอาวางไว้เป็นหมื่นคน คือ
งานใหญ่ครับงานใหญ่
งานใหญ่เพราะว่าเราจะแจกรถด้วย
ใหญ่มาก
ในงาน นะคะแล้วก็ตั้งใจแต่ว่านั่นแหละเด็กๆคือแค่ตกลงจะมามันไม่ได้เพราะว่าเด็กๆอ่ะต้องมาซ้อม
ใช่ครับ
ด้วยอย่างน้อยเก็บตัวอยู่ด้วยกันอ่ะ10 วันก่อนจะเริ่มคอนเสิร์ตอันนี้ในกรณีที่ของเด็กๆนะที่แบบว่าเป็นรับเชิญอ่ะ
ครับ
แต่เหมือนตัวโฟนตัวเจนนี่ตัวลิลลี่ตัวน้องทนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมากหน่อยเพราะเราอาจจะต้องซ้อมโชว์เยอะๆ DM มาแล้วจ้าถ้ามันมาครบอ่ะมันจึ้งนะเว้ย
จริงครับลองครบทุกท่อนอย่างเงี้ย
ใช่อีมาร์กก็ดังแล้วมันจะมาไหม
<laughs> เป็นหมอลำซะละ
โทรดิ แกล้งโทรหาอีมาร์กว่ามันจะมาไหม อีนี่ต้องโทร ลองดูว่าจะมาไหม ที่มันตื่นเต้นแน่ฉันโทรหา มันไม่ค่อยรับสายเราอีนี่
โอ้
มาร์ค
ครับเจ๊
ปีหน้าจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่อยากมาปะ
วันไหนหรอ
ตอบเหว่ายังไม่รู้วันแต่ถามไว้ก่อนว่าจะมาไหม
ไปซี่
จริงเหรอ
จริงซี่
อ๋อเหรอมาก
อืมคิดถึงเจ๊ที่หายไปห้องอะไรกันอย่างเลย
นี่อยู่กับโฟนเนี่ยไลฟ์สดอยู่คนดู 90,000
สวัสดีครับทุกคน
โอ้โห
นี่ตกลงแล้วนะ
ไปไปไปเจ๊ไปไป
ค่าตัวเท่าไหร่อ่ะ
ค่อยคุยกันฟรีก็ไปได้
<laughs> เอาสิ
ต่อเราใจห้อง
<laughs>
งั้นจองตัวไว้ก่อนใส่ชุดหมอลำได้ไหมใส่ชุดหมอลำขึ้นได้ไหมเพราะเป็นคอนใหญ่
โอเคเจ๊ ได้หมดแหละ
หรอ
ได้
โอเค แค่นี้แหละรำคาญ
เลิศเชิดเชย
มันมาอยู่แล้วอีมาร์ก
มาคือเรา เป็นหมอลำครับ
มีคนบอกว่าป๊อกแป๊ก
โอ้แป๊ก
เบส
ครับ
บางแสบ
ครับนี่ก็มาหมดเลยครับขนาดนี้
เขาจะมาไหม
บีมบุ๊ก
เด็กๆบีมบุ๊กบีมออก
อยู่ทุ่งสง
EP แรกแต่เพลงดังสุด
<laughs> เพลงดังสุด กี่ล้านแล้วเนี่ย
แล้วพี่อ่ะอยากเอาศิลปินเบอร์ใหญ่ของไทย ในแขนงลูกทุ่งอ่ะ
ครับ
มารับเชิญอีกคนหนึ่งแต่พี่จะไม่พูดว่าใครแต่ เขาดังมากและพี่ชอบเขามาก ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบ ใช่ไหม
ครับก็ต้องรอลุ้นครับท่านผู้ชม
ก็ต้องรอลุ้น พี่อะไรนะไอเค
พี่เคดอลลาร์ <laughs> ลืมพี่เคได้ยังไง
อยากจะไปนครพนม
ครับพี่ก็มีพี่เคพี่ฟิวอะไรอย่างเงี้ยครับ เยอะเลย
มีไลฟ์ไหมก็มีขายบัตร live stream แล้วก็ มีขายบัตรหน้างานแต่หน้างานเราจำกัดแล้วหน้างานเราจะขายบัตรแค่ในออนไลน์ เพราะว่าเราจะจัดที่ให้เป็นโซน A B C D โซน A ก็ใกล้เรา B ก็เถิบมาหน่อย C ก็ออกมาแล้วก็ D
เหมือนคอนเสิร์ตใหญ่พี่
คอนเสิร์ตใหญ่และรับสมัครสปอนเซอร์ทั่วไทยนะคะ
<laughs> ครับ
ฝากสปอนเซอร์ที่ดูตรงนี้หรือว่า organize ที่ต้องการขายสปอนเซอร์ให้เจนนี่ หนูมีผู้ติดตามในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะคะ TikTok หรือว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหนูมีผู้ติดตามรวมประมาณเกือบ50 ล้านคน สปอนเซอร์ใหญ่ยินดีที่จะให้เข้านะคะ ถ้าสปอนเซอร์ใหญ่เข้ามาหนูจะทำ4ภาค แต่ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ใหญ่มีแค่ส้มเจนกับชายิวก็จะลองแค่ภาคใต้ภาคเดียวก่อน และถ้าประสบความสำเร็จเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ซื้อบัตรแน่นอนขอบคุณค่ะ ก็มีให้ขายทุกแพลตฟอร์ม ก็รอชมว่าจะเป็นยังไง อาจจะเปิดตะกร้าขายบัตร ใช่
ตะกร้าขายบัตร
ใช่ เพราะว่าเขาซื้อเราก็ส่งบัตรให้เขาแล้วเขาก็ถือบัตรนั้นมาเข้างาน
อ๋อ ก็เท่ไปอีกแบบนะครับพี่
ใช่
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่มีใครทำมาก่อน แต่ TikTok จะให้หรือเปล่าต้องโทรคุยกับผู้บริหาร TikTok ก่อน อ้าว ร้องเพลงยื้อหน่อยได้ไหม